วันเลย คือที่แกจะเผาเนี่ยคือแกไปที่ แม่น้ำแห่งหนึ่งไปอาบน้ำพร้อมกับเพื่อน ห้าร้อยคน ตอนนั้นก็พอห้าร้อยอาบเสร็จจะขึ้นมา มันหนาวหน้าหนาวหน้าหนาวไม่ทำไง ก่อไฟ ก็ไปไปจุดป่าหญ้าที่พระท่านเข้านั่งฌานสมาบัติ ไปจุดป่าหญ้าเลย พอจุดป่าหญ้าพระนั่นเลยป่าหญ้าไหม้หมดเลยแต่พระท่านก็นั่งเฉยเลย คือเจ็ดวันนี้ท่านจะอธิษฐานจิตว่าไม่ครบเจ็ดวันท่านจะไม่ออกเลยเหมือนกับคนตายยังไงอย่างนั้น ทีนี้นางสามาวดีพอป่าหญ้าหายไปหมดเลย แต่แต่พระนั่งอยู่ ก็บอกเอ้าทำไมพระไม่หายใจด้วยนั่งนิ่ง สงสัยตายแล้ว ก็เลยบอกถ้าพระราชารู้นี่เราก็ตายเลย กฎหมายว่าเธอรู้เราเสร็จ มาเผาพระ ก็เลยทำยังไงป้องกันความผิดก็เลยช่วยกันขนปืนมา ปืนมาคนละรุ่นสองรุ่นเราห้าร้อยคน ช่วยพระหมด แล้วก็ จุดไฟเผา พระก็ไม่เป็นไรหรอกโยม แต่คิดดูว่าเจตนาที่จะเผา พระผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบที่เข้าฌานสมาบัตินิโรธสมาบัติ ถามว่า เจตนาจะเผาเลยมันบาปหนักขนาดไหน ใช้ได้หมดเลยนะ เจตนานี้ใช้ได้หมด นางสาวบริเกิดมาชาติไหนภพไหนก็โดนไฟเผาตลอด ทุกชาติเลยหรอกเพราะทั้งบริวารไม่เคยตายดีนะ ไม่เคยตายดี โดนไฟเผาบ้างตายตลอดทุกภพทุกชาติเพราะว่าไปเผาพระ ทีนี้แต่ว่าชาติสุดท้ายเนี่ย พอเจอพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ฟังธรรมะ พอได้ฟังธรรมะเนี่ยก็ผู้หญิงที่ได้ฟังธรรมะก็ มาพูดธรรมะให้ฟังผู้หญิงคนนั้นชื่อว่านางคุชุตรา คุชุตรานี่เป็นหญิงข้องเลยเป็นคนใช้ของนางสามาวดี ไปฟังธรรมะจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางคุชุตรานี่ก็จะคิดเงินเลย ค่าดอกไม้ที่นางสามาวดีให้ไปซื้อดอกไม้ วันละ ห้าร้อยพันเป็นไงก็จะคิดไว้ ร้อยสองร้อยก็จะคิดไว้ตลอด พอแกเอาไว้ตลอดเวลาว่าเดินไปฟังธรรมะ จากพระพุทธเจ้า บ้านของ เรียกว่าได้สุปนาการหรือช่างดอกไม้พอไปฟังธรรม นางคุชุตราที่แปลก เป็นหญิงเข้าแต่ว่าจำอะไรไม่เคยลืม ใครพูดอะไรจำได้ จำได้หรือไม่ลืมเลย ถามว่าทำไมเราปฏาจาราเนี่ยจำอะไรได้ไม่หลงไม่ลืม เขาบอกนางคุชุตราจำอะไรได้ไม่หลงไม่ลืมเพราะว่าในอดีตเนี่ย นางไปเจอพระบิณฑบาตพระบิณฑบาตก็ร้อนอยู่ ตนเองก็สวมกำไลมือเดียวกำไลของแขนเดียว กระทบกันก็แก้ก็แก้หลายอันล่ะ เจอพระมาสี่ห้ารูป ท่านกำลังถือบาตรร้อน ก็เลย เรียกว่าสงสารพระ ก็เลยเอากำไลของตัวเองที่ถอดออกไปวางไว้บนมือพระ แล้วก็ยกบาตรวาง พอยกบาตรวางก็พระก็ไม่ลอยเลยหรอก ด้วยอานิสงส์บุญที่ทำอย่างนั้นเนี่ย ทำให้มาเกิดในชาตินี้จำอะไรได้บ้างเลย อะไรเข้ามาสู่ตาสู่เจตจำได้หมดเลย พระไตรปิฎก สาวพระไตรปิฎกจำได้หมดเลย เป็นโยมคนแรกเลยที่ทรงพระไตรปิฎกจำพระไตรปิฎก ทรงพระไตรปิฎกจำได้หมดพระพุทธเจ้าสอนอะไรเทศอะไรธรรมะข้อไหน แล้วก็ได้สำเร็จเป็นแสดงธรรมได้ก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าแสดงเลย คือความจำของแกเหมือนกับพระพุทธเจ้าแสดง พอจะมาฟังบ้านของนายสุปราการ ได้ธรรมะโอ้โหดวงใจเต่าโอ้โหความทุจริตที่ตัวทำแล้วยอดเงินเนี่ยร้อยสองร้อยที่ดี ก็เลยซื้อดอกไม้ไปเลยเอาไปให้นางสาวบาวดี นางสาวบาวดีก็แปลกใจบอกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ดอกไม้เยอะท่านไปถูกหวยที่ไหนมา ไปค้ากำไรที่ไหนได้มา ก็เลยบอกว่าเออวันนี้เราฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็เลยกลับใจเราบอกตามตรง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย เรายังยอกเงินท่านไว้วันละร้อยสองร้อยทุกวันนี่แหละ อ่าบอกว่าวันนี้ทำไมกลับใจ ก็เลยบอกไปฟังอะไรมาพระพุทธเจ้าแสดงอะไรให้ฟัง นางกุสุตราก็เลยบอกอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นางสาวาวดีพร้อมกับพวกห้าร้อย พอได้ฟังได้ดวงตาเห็นธรรมหมดทุกคน เขาก็เลย ปลดนางกุสุตราจากเป็นทาสเป็นทาสี ให้เป็น ให้เป็นคนที่หน้าที่เป็นเป็นปรมาจารย์ เป็นอาจารย์ที่คอยไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า บางข้อไหนก็มาบอกมาแสดงแก่นางสาวาวดี พอนางกุสุตราไปฟังอย่างนั้นไม่นานก็ทรงพระไตรปิฎก อันนี้ก็เจ๋ง ทีนี้แต่อานิสงส์ที่เผาพระนี่มันมีเยอะ พอมานั่งอยู่ในไฟโอ้โหชาติสุดท้ายแล้วไฟก็ไหม้ จิตใจก็จะ เป็นอย่างไรไฟไหม้ถ้าไหม้เราจะเป็นยังไงเนาะ แค่ไหม้แค่แขนเดียว แต่คิดว่าไม่มีทางไปไม่มีทางรอด ก็เอาธรรมะเองเป็นเพื่อนเอง ก็อยู่ในธรรมเจริญธรรมไป ได้ดวงตาเห็นธรรมสูงขึ้นไปทุกคน แต่ความตายที่กิเลสตายไปด้วย แล้วทีนี้ เราดูว่าดาวสาวบาวดี ดาวสาวบาวดีที่ตายไป ในใจของเขาเนี่ยก็รู้เฉพาะตน ปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตนว่าธรรมะนี่มันลึกซึ้งมันสะอาดมันสว่างมันสงบ มันให้ผลเป็นความสุขขนาดไหน ดาวสาวบาวดีเข้าใจหมดเลยรู้หมดเห็นหมด เพราะฉะนั้นเรา มีอะไรที่เป็นปัจจตัง ที่รู้ ที่เราประพฤติปฏิบัติแล้ว เรารู้ว่าธรรมะข้อนี้ดีในใจเรา เรามีข้อไหนบ้าง ก็ฝากไว้ ฝากไว้ว่าเรามีข้อไหน ถ้ามีแล้วเราก็พยายาม ทำให้ดีขึ้นมากขึ้นเสมอ ถ้ายังไม่ดีก็ทำให้มันดี เพราะก่อนที่ชีวิตจะจากลา ความดีมีอะไรบ้างจงเร่งสร้างกลับภาวนา ก่อนที่ชีวิต จะจากลาทิ้งกระโหลกเอาไว้ให้โลกจำ เราก็ต้องเอาธรรมะของเรา มา ไว้ในใจเพราะว่าโลกเรานี้กันไม่นานชีวิตไม่นาน โลกนี้ก็เปรียบเหมือนโรงละครอยู่เราอยู่กันไม่นานช่วงระยะหนึ่งชีวิตหนึ่งไม่เกินร้อยปีเกินก็มีแต่ว่าน้อย ถ้าก็เปรียบเหมือนกับโรงละคร ช่วงที่ก่อนเราท่านเกิดมา ทางไร่เราตามปีท่าไปตามเวลาของบทละคร เราก็รับบทอะไรอยู่เราก็จบบทนั้นเราก็ต้องไป แต่ก่อนที่จะไปก็ขอให้มีธรรมะที่มันเป็นปัจจตัง รู้ได้ด้วยตัวของเราเอง อันนั้นก็ จะดีที่สุด ถ้าธรรมคุณเราประพฤติปฏิบัติมาเต็มที่ เราก็จะทำให้มีความสุข ตัวของเราที่มีธรรมะก็เป็นผู้ที่น่าเคารพกราบไหว้บูชาน่าสรรเสริญ สมัยหนึ่งมีโยมเขาเข้าไปถวาย จีวรแก่พระพุทธองค์พระพุทธองค์บอกว่า รับเราเราถวายแก่เราแล้วก็ดี เขาก็ถามว่าแล้วถวายแก่พระธรรมเลยจะทำอย่างไร พระพุทธองค์ก็บอกว่าจะถวายแก่พระธรรมเนี่ย แล้วจะถวายแก่พระอานนท์ ทำไมพระอานนท์ไม่ใช่พระธรรมเพราะเป็นพระสงฆ์ พระอานนท์ก็ทรงไว้ซึ่งพระธรรม พระธรรมบทไหนพระอานนท์จำได้อยู่ในใจหมดทรงจำได้หมด ถวายแก่ผู้ทรงธรรมก็คือถวายแก่พระธรรมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบาสกก็เรียกว่าได้ถวายทั้งแก่พระพุทธ ได้ถวายแก่พระธรรม แล้วก็ได้ถวายแก่พระสงฆ์คือพระอานนท์ด้วย ก็ การบูชาแก่พระธรรมทำได้ยาก ธรรมะที่เราน้อมนำมา เราก็ถ้าเราน้อมนำมาในใจแล้วใจของเราก็เหมือนเจดีย์ ก็มีอานิสงส์คล้ายๆกัน กับ พุทธานุสติที่อาตมาได้ บอกไว้ในครั้งที่แล้วเป็นพุทธชยันตี วันนี้เป็นธัมมชยันตี ก็มีอานิสงส์คล้ายๆกัน อานิสงส์ของธัมมชยันตี หรือว่าธรรมคุณเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ย เรียกว่ามีศรัทธาในใจ ศรัทธาในใจของเราก็จะมีขึ้นมา มั่นคงแล้วก็แข็งแรงขึ้น เป็นพลวะศรัทธา ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดแล้ว ถ้าพูดถึงพระรัตนตรัยใครจะมาทำให้เราหวั่นไหวว่าโอ้วัดนี้เป็นอย่างนี้หลวงพี่รู้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ทำให้เราหวั่นไหวคลายความเชื่อศรัทธาจากพระรัตนตรัยไม่ได้ อันนั้นก็เรียกว่าศรัทธาของเราก็จะเต็มเปี่ยม ศรัทธาของเราเต็มเปี่ยมยังไม่พอ ก็ทำให้สติ สติของเราก็จะดีขึ้น จากคนหลงหลงลืมลืมถ้าเราระลึกถึง ธัมมชยันตีคือสวากขาโต สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอปัสสิโกโอปะยิโกปัจจตังหกบทแค่นั้นเอง เราระลึกบ่อยๆในใจแล้วแล้วเราเล่า สติของเราก็จะดีขึ้น สติของเราเวลาทำอะไรหลงหลงลืมลืมเนี่ย ถ้าเราเจริญธรรมคุณบ่อยๆสติดีขึ้น ธัมมชยันตีก็จะทำให้เราเนี่ย เป็นผู้ ประสบกับความสวัสดีในที่ทุกสถาน สติปัญญา ปัญญาเจริญขึ้นด้วย สติปัญญายังไม่พอเลยครับ ยังเป็นความปีติในใจปีติเบิกบานปราโมทย์ในจิตในใจของเรา มันจะมีมากมายเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลเลย แต่ปกติเราเป็นคนธรรมะธรรมโมอยู่แล้ว ปีติก็เกิดอยู่ขนลุกบ่อยๆปีติซาบซ่านอยู่ในใจบ่อยๆแต่ว่าถ้าเราเจริญธัมมชยันตีแล้ว จิตใจของเราจะปีติบังเกิดปราโมทย์เบิกบานยิ่งขึ้นไป บางทีใช้เวลานานๆก็จะ เอิบอาบอยู่ในธรรมคุณ ที่มันมีอยู่ในจิตในใจของเรา หลายๆวันก็ได้เลยนะ ความปราโมทย์ก็ยังไม่พอเลยหรอกนะคือร่างกายของเราถ้ามีธัมมชยันตีเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับองค์เจดีย์เราองค์เจดีย์นครปฐมเนี่ยเรา น่ากราบน่าไหว้ องค์เจดีย์พระเวรากร องค์เจดีย์ศรีลังกา มหาเจดีย์องค์เจดีย์พุทธคยา น่ากราบน่าไหว้ เรามีธรรมคุณธัมมชยันตีอยู่ในภายใน ร่างกายของเราก็เหมือนกับเจดีย์เหล่านั้น ที่น่ากราบน่าไหว้น่าเคารพน่าบูชาน่าสักการะ น่าสรรเสริญ เราก็พยายามสวากขาโต สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะยิโกปัจจตัง ภาวนาภาวนาดีขึ้นบ่อยๆในใจในใจ